ลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนนี้ การเงินแลนสไลด์รวยสะใจสมการรอคอย แถมยังมีโชคใหญ่เลขบ้านเลขรถออกเต็มๆ เดินทางดีเนื้อหอมฮอตสุดๆไปเลย สวัสดีครับทุกท่าน ได้เวลาแล้วนะครับ ที่จะมาเปิดดวงชะตาครับ ของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนเลยครับ เพราะว่าชาวพฤษภเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมาก ที่เรารอคอยมาแสนนานเลยก็ว่าได้นะครับ ดวงดาวนี่เข้าทางเราหมดเลยนะครับ ต้องยินดีด้วยนะครับตรงนี้ แล้วสังเกตเห็นไหมครับ จะมีดาวพุธเลขสี่ดาวอังคารเลขสามดาวศุกร์เลขหกเนี่ยโอ้โหมีการเปลี่ยนแปลง เดินไวมากนะครับ เพราะนั้นจะเป็นเดือนหนึ่งที่จะต้องทำอะไรว่องไว และจะประสบความสำเร็จครับ และอาจารย์ก็ยังจะดูให้ครบทั้งเจ็ดเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะนั้นเราไปฟังก่อนรู้ก่อนทำก่อนจะได้รวยก่อนนะครับ มีปัญหาบอกทางแก้ก็จะได้รอดก่อนเนี่ยครับ มาเริ่มที่ ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ ตัวเรานั่นก็คือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับ โคจรอยู่ในเรือนการเงินแล้วนะ เพียงแต่ดาวการเงินยังโคจร เป็นวินาศอยู่เท่านั้นเอง แต่ดาวพุธครับย้ายวันที่สอง มิถุนายนเนี่ย ดาวพุธก็จะมาทับลัคนาพฤษภเราครับ เห็นไหมเงินทับตัวนี่แหละเขาเรียกว่าแลนสไลด์การเงินเราจะดีมากนะครับ สมการรอคอยเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้เพราะนั้นตัวเราเนี่ยจะมีบทบาทให้ลงมือทำด้วยตัวเองนะครับ จะหาเงินหาทองอะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย รวมไปถึง นะครับ ดาวศุกร์เราเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนาเนี่ย ดาวศุกร์เราเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ เห็นไหมครับ ตัวเองเป็นราชาโชค เงินทับตัวทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นครับ ราชาก็ผู้ชายผู้ชายให้โชคนะครับ อยู่ในเรือนสหัสชะก็เดินทางเจรจาติดต่อสื่อสาร และนอกจากนั้นเนี่ยยังได้ตำแหน่งเขาเรียกสุขสามนี้จะเจริญยิ่งยศนาเห็นไหมได้ปทุมเกณฑ์ คือพูดง่ายๆว่าได้สองตำแหน่งครับ ทางโหราศาสตร์เรียกว่าปทุมเกณฑ์และก็ราชาโชคครับ แสดงว่าจะได้ดวงนี่คือจะโชคดีโชคสองชั้นเฮงสองต่อได้สองเด้ง ได้อะไรเบิ้ลเบิ้ลนี่รู้ไว้เลย ขอให้เราพบปะเจรจาติดต่อสื่อสารพูดคุยยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีครับ และดาวศุกร์เห็นไหมครับ ยังไปอยู่ร่วมกับดาวอังคารอีกครับ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา อันนี้ก็คู่มิตรอีกครับ โอ้โห ดีงามครับนะมีแต่เรื่องดีๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลุยเลยนะครับตรงนี้ยิ่งขยันก็ยิ่งประสบความสำเร็จนะครับหรือเจรจาปากหวานอ่ามีมิตรไมตรีต่อกันเนี่ยโอ้โหทำอะไรก็ปังรวยครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับพูดจาเจรจาสื่อสารเนี่ยคิดดีทำดีพูดดีไว้ก่อนนะครับที่ต้องฝากเพราะอะไรเพราะดาวพุธเราก็ไปเจอมฤตยูจรด้วยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรแปลกๆได้เนี่ยถ้าพูดไม่คิดชีวิตเปลี่ยนนะครับอันนี้ต้องฝากแต่ถ้าคิดดีทำดีพูดดีเนี่ย นะใช้วาทศิลป์ใช้มัทรสวาจาไว้ก่อนนะใช้การประนีประนอมเนี่ยรับรองครับสำเร็จและร่ำรวยครับ ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ดาวศุกร์เห็นไหมเดี๋ยววันที่สามสิบมิถุนาก็จะย้ายเข้าสู่ภพ พันธุเห็นไหมก็จะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับส่วนการเงินครับแน่นอนครับที่บอกว่าแลนสไลด์รวยสะใจสมการรอคอยเพราะอะไรเพราะเรารอมานานเพราะดาวการเงินไปติดลมอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยสองเดือนเต็มๆเลยนะครับเมษากับพฤษภาเพิ่งจะฟื้นก็คือเดือนมิถุนาแล้วสังเกตดาวการเงินดาวพุธเดินเร็วมากนะครับ วันที่สองทับลัคนา วันที่สิบแปด เป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินเลยเห็นไหมแปลว่าการเงินต้องตัดสินใจทำให้ไวทำให้เร็วแล้วจะได้นะครับ เน้นการพูดจาเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายพบปะสังคมออนไลน์โซเชียลนะครับ หรือต้องเข้าไปแก้เข้าไปดัดแปลงตกแต่งต่อเติมทำเถอะมันได้เงินหมดเลยนะครับการเงินเนี่ยบอกเลยว่าดีมาก บวกกับตัวเราก็เป็นราชาโชคก็จะทำให้เรามีโชคใหญ่นะครับได้ทั้งจากการทำงานได้จากตัวเราเองความรู้ความสามารถได้ทั้งจากโชคลาภ และอีกอันหนึ่งคืออะไรดาวอาทิตย์ครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายวันที่สิบห้ามิถุนาครับเข้าเรือนการเงินก็ได้ราชาโชคโอ้โหนี่จะบอกนะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีดาวราชาโชคเยอะมากดาวพฤหัสก็ราชาโชคอาทิตย์ก็ราชาโชคศุกร์ก็ราชาโชคสามราชาโชคเลยนะครับโอ้โหดีกับชาวพฤษภอย่างแน่นอนนะครับพันธุเห็นไหมไปรออยู่ในเรือนการเงินได้ราชาโชคก็ได้เงินจากบ้านรถที่ดินได้หมดใครทำอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายที่ขายตึกขายคอนโดห้องเช่าอะไรต่างๆโดดเด่นหมดหรือไปคุยกับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับอะไรดีๆเหนี่ยวนำเป็นการเงินได้นะครับ หรือจะ อยู่ที่บ้านไอเดียบรรเจิดทำให้เรามีเงินมีทองเอาได้หมดเห็นไหมเพราะนั้นทำดีๆกับคนที่บ้านนะครับหรือบางคนก็ได้บ้านได้รถนะครับจังหวะนี้ก็ยินดีด้วยเพราะนั้นการเงินบอกเลยว่าเดินหน้าแล้วไม่ได้พักองศาไม่ได้ติดลมลุยครับเงินเป็นดาวพุธต้องได้มาจากเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายครับลุยไปเลยดาวการเงินไปร่วมดาวมฤตยูแปลว่า innovation ไฮเทคเทคโนโลยีบางครั้งต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแนวคิดบ้างเปลี่ยนคอนเทนต์บ้างอะไรเงี้ยทำในรูปแบบใหม่ๆบ้างเนี่ยเงินทองเข้าแบบทั้งเดือนครับบอกเลยว่ามิถุนานี่ชาวพฤษภจะรวยมากยิ่งถ้าพื้นดวงเดิมดีนะดาวพุธเด่นนะโอ้โหจะยิ่งรวยมากไปกว่านี้อีกนะครับบอกไว้เลยนะ ต่อไปเรื่องโชคลาภครับ โชคลาภเนี่ยคือดาวพฤหัส เห็นไหมขนาดดาวพฤหัสเข้าเรือนวินาศนะแต่วินาศก็ยังเป็นราชาโชคก็ยังฟุกฟุกอยู่ได้นะครับสองครับในเรื่องการเงินเห็นไหมมีดาวอาทิตย์ ไปลอยในเรือนการเงินได้ราชาโชคตัวเองก็เป็นราชาโชคโอ้โหผมพูดเยอะหน่อยนะคำว่าโชคเนี่ยเพราะว่าราชาโชคมันเยอะไงครับ ก็โชคจากผู้ชายไงซื้อกับผู้ชายซื้อเลขบ้านเลขรถไว้ก่อนออกเต็มๆครับโดยเฉพาะหลังสิบห้ามิถุนาไปแล้วนะครับถ้าต้นเดือน ก็เลขที่เราชอบก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็น สิบห้ามิถุนาไปแล้วก็เลขบ้านเลขรถเลยครับมาจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเชียวนะครับตรงนี้ เห็นไหมหรือโชคลาภจะแปลว่าอะไรทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะดาวส่วนใหญ่เห็นไหมอาทิตย์พุธอังคารศุกร์เกตอะไรไปลอยอยู่ในเรือนดีๆหมดเลยกระดุมพระสหัชชะพันธุเนี่ย มันจะไปมีโชคกับบ้านรถที่ดินอ่าหรือหรือเลขวัตถุมงคลที่บ้านออกอะไรอย่างเงี้ย ดีๆทั้งนั้นนะครับ โอ้โหเห็นแล้วก็ยินดีด้วยนะเพราะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะเข้าเรือนวินาศมันก็หมายความว่าเราจะได้ดีในทิศทางที่แตกต่างออกไปเปลี่ยนแล้วดีเชนไปเลยคิดใหม่ทำใหม่ได้เวลา ออกจาก comfort zone นะพูดกันง่ายๆแล้วจะไปอยู่ comfort zone ที่ใหญ่กว่ารวยกว่าครับ ลุยเลยนะครับตรงนี้และยิ่งถ้าเราเน้นออนไลน์เข้าไปด้วยเนี่ย เพราะอะไรเพราะปทุมเกณฑ์แปลว่าเนื้อหอมฮอตไง ใครเห็นเราก็รักรักเสร็จก็มีสินค้าอะไรดีก็มักจะอุดหนุนเราไงครับก็กลายเป็นเงินทองโชคลาภได้เหมือนกันนะครับแหมอันนี้ก็ยินดีด้วย มาดูเรื่องงานกันบ้างดาวการงานนี่บอกเลยนะครับว่าช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเมษากับพฤษภาเนี่ยโอ้โหดาวราหูดาวการงานไปเจอดาวพุธไปเจอคู่ศัตรูไปเจอดาวอาทิตย์แต่ตอนนี้ไปหมดแล้วครับเดือนมิถุนา โดยเฉพาะแต่วันที่สองมิถุนาพุธย้ายการงานเราจะไหลลื่นขึ้นติดติดขัดขัดก็จะผ่านได้นะครับอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสในเรือนวินาศแปลว่าทำเบื้องหลังเน้นแก้ปัญหาเน้นต่างประเทศเน้นออนไลน์จะประสบความสำเร็จ หรือติดขัดอะไรไปพูดไปคุยเลยเพราะดาวพุธเดินหน้าเจรจาติดต่อสื่อสารได้ดาวอาทิตย์ทับตัวเราครึ่งเดือนอีกครึ่งเดือนเข้าเรือนการเงินแปลว่าไปเจรจาติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ ซี อี โอ ผู้บริหารเจ้านายสิเขาก็พร้อมจะช่วย นะครับจังหวะนี้การงานไม่ได้เสียหายแล้วนะครับขอให้ลุยทำได้เลยนะครับแต่มี เรียกว่ามุมหนึ่งก็แล้วกันเนาะก็คือดาวเสาร์ครับ ที่ไปรออยู่ในเรือนการงานเดินถอยหลังพักองศาครับสิบเก้ามิถุนาไปแล้วนั่นหมายความว่าถ้าเรามีงานเก่าๆเอากลับมาทำได้เหมือนกันนะ ปรับปัดฝุ่นทำใหม่นะเออมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จหรือลูกค้าเก่าๆเนี่ยเข้าไปหาเข้าไปพบเข้าไปคุยเลยนะครับก็จะดีและที่สำคัญดาวมันเดินหน้ารวดเร็วมากเห็นไหมดาวพุธย้ายสองครั้งเลยนะครับ ดาวศุกร์ก็ขยับอังคารก็ขยับเนี่ยแปลว่าทำงานอะไรก็ตามนะให้รวดเร็วฉับไวไม่ดินพอกหางหมูไม่เก็บงานไว้นะมีงานโปรเจกต์งานอะไรเข้ามาทำทำ หรือมีอะไรต้องคุยต้องไปดีลอะไรรีบไปนะครับก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นการงานเอาเถอะครับไปลุยไป จัดการได้เลยนะทั้งคนธุรกิจส่วนตัวนะจะเปิดตัวสินค้าอะไรใหม่ๆเนี่ยถ้ามีก็เปิดตัวได้นะครับหรือคนทำงานประจำก็ได้งานตรงใจมากขึ้นหรือปัญหาในงานน้อยลงไปครับก็ยินดีด้วย ครอบครัวครับโอ้อันนี้โดดเด่น โดดเด่นมากๆนะเพราะดาวครอบครัวคือดาวอาทิตย์ภพพันธุเห็นไหมครับพันธุไปอยู่ไหนครับ ไปทับตัวเราก็คือเกี่ยวเราก็ไปยุ่งเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอ่าได้เป็นเวลาครึ่งเดือนพอหลังวันที่สิบห้าเท่านั้นเด่นขึ้นพีคสุดๆเลยดีที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้ นะครับเพราะดาวอาทิตย์เราเนี่ยได้ราชาโชคไงก็เลยได้บอกว่าเลขบ้านเลขรถออกหรือได้บ้านได้รถอะไรแบบนี้ไม่ได้ไปรออยู่ในเรือนการเงินอีกอะ มันก็เลยชัดเจนมากนะครับเพราะนั้นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคุยดีๆกับคนในครอบครัวทำดีๆกับบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ ญาติพี่น้องอ่าประนีประนอมติดขัดมีปัญหาอะไรกันเคลียร์กันได้ใครขายที่ดินซื้อบ้านซื้อรถอ่าทำไปเลยนะครับจังหวะนี้โดดเด่นนะครับลุยเลยนะครับหลังวันที่สิบห้ามิถุนาครับ ความรักกันบ้าง ความรักคือดาวอังคาร อ่าอันนี้จะฉีกแนวหน่อย ดาวอังคารนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับไปจนถึงสามสิบมิถุนา ก็หมายความว่า คู่มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยหรือคู่เดินทางไปนู่นไปนี่ไม่ค่อยมีเวลาแต่ พอเจอดาวศุกร์มาร่วมกันศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาอ่ะอันเนี้ยดูดีนะครับบอกเลย แสดงว่ามีอะไรจะ คุยจะเคลียร์กันได้เป็นอย่างดีหรือพากันไปเที่ยวก็ได้เนี่ยมีมุมเลยเพราะอยู่ในเรือนหัตถ์คือเดินทางไปด้วยกันเลยตัวเราก็ดาวศุกร์คู่ก็ดาวอังคารศุกร์ปากหวานครับเราถ้าพูดจาจะดีความรักนี่เลิศเลอ perfect นะครับแต่เขาจะมีอารมณ์แปลกๆหรือนอยๆ spoil อะไรก็ตามเราแค่น้ำเย็นเข้าลูบครับ service บริการ นะครับอันนี้จะดีแต่ถ้าเข้าหลังวันที่สามสิบมิถุนาไปแล้วอันนี้ต้องฝากเพราะดาวอังคารเนี่ยย้ายไปเล็งกับดาวเสาร์อันนี้เป็นคู่ศัตรูกันไงถึงแม้จะมีดาวศุกร์มาประกบเห็นไหมก็แปลว่าไม่ได้รุนแรงมากไม่ได้มีอะไรมากเพราะฉะนั้นเรื่องความรักก็ดูสดใสคนโสดมีเกณฑ์เจอจากการเดินทางเจรจาติดต่อเพื่อนของเพื่อนแนะนำได้หมดเลยนะครับหรือจากโลกออนไลน์ก็ได้หรือได้ตำแหน่งเป็นนึกก็แปลว่าถ้าเจอก็เป็นคนมีตำหนิเป็นลูกกำพร้าเป็นคนสู้ชีวิตเป็นม่ายเป็นต่างชาติเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ นะแล้วเสร็จแล้วพอวันที่สามสิบมิถุนาก็ดาวคนรักเราก็ไปอยู่ในเรือนพันธุเขาก็จะเป็นความเป็นพ่อบ้านแม่บ้านดูแลบ้านได้ดีขึ้นมีเวลาอยู่บ้านกันมากขึ้นแต่เดือนนี้มิถุนายนนะมีเกณฑ์จะต้องไปไหนมาไหนด้วยกันนะก็ไปได้เลยแล้วจะดีนะครับเพราะภาพรวมนี่ดูดีครับดาว แฟนไปลอยอยู่ในเรือน อ่าคู่มิตรแล้วก็อยู่กับดาวศุกร์ก็คู่มิตรกันอีกโอ้ยมีความสุขกระดีกระดาครับอืม ลูกและบริวารครับ อันนี้ก็แน่นอนครับดาวพุธครับ ที่ผ่านมาสองเดือนเมษาพฤษภาไปลอยอยู่ในเรือนวินาศและเจอคู่ศัตรูอันนี้หนัก แต่พอสองมิถุนาไปแล้วโอ้โหบริวารขยันขันแข็งยิ่งเข้าวันที่สิบแปดมิถุนาบริวารนี่คึกคักเลยหาเงินหาทองบริวารพารวยอ่ะพูดอย่างนี้เลยนะครับเป็นอะไรที่โดดเด่นยินดีด้วยลูกก็เอาเงินมาให้เราใช้ลูกก็ดีขึ้นคุยกันเข้าใจมากขึ้น ถึงแม้จะเจอดาวมฤตยูก็จะมี กระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆครับแต่บอกเลยเบากว่าเจอพระราหูในเรือนวินาศเยอะเห็นไหมเพราะนั้นทิศทางลูกน้องบริวารลูกเราดีหมดหรือลูกพารวยอ่ะลูกบอกเลขแล้วถูกอีกก็ได้ช่วงวันที่สิบแปดมิถุนาไปแล้วเนี่ยคือรายได้จะมาหลายทางนะหลังกลางเดือนมิถุนา เพราะมีทั้งดาวพุธดาวอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์ก็บ้านรถที่ดินพุธกับตัวเราความสามารถเราเงินเราปากเราบริวารเราลูกเราเห็นไหมโอ้โหร่ำรวยยินดีด้วยนะครับเดือนนี้ดาวบริวารเดินดีทั้งเดือนเลยแจ๋วเลย สุดท้ายครับ ก็มีเลขมงคลนำโชคครับอ่าขอให้ชาวพฤษภร่ำรวยนะครับสี่หกสามแปดเจ็ดครับนะเอาไปใช้นะครับจะได้เป็นมงคลในเดือนนี้นะและนี่ ถ่ายแค่ดาวจรนะครับเพราะนั้น ยังได้ขนาดนี้นะแต่ถ้าให้ผมดูดวงเจาะลึกถึงดวงของคุณนะยินดีครับแอดไลน์ แอทไซน์เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับหรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกครับการันตีได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงครับไวมากๆหลังจองมาหรือจะไปฟังต่อให้จบก็ได้ครับจะมีบอกว่าดูกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรแล้วยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็เป็นภาพดวงเราเองนี่แหละมีไว้ดีอย่างไรก็ฟังตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับ บวกดาวจรอีกสิบดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ